MinGamer.TV เกมไม่เคยทำร้ายใคร มีแต่คนที่ทำร้ายกันเอง ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาและยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและมาคอมเมนต์ก่อนใคร กดเลยกดเลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม One Military Camp นะครับ ก็ยังอยู่ในช่วงเทศกาล demo ของทาง Steam นะครับ แล้วก็เกมนี้ผมเห็นมันค่อนข้างน่าสนใจนะ ก็เลยเอามาป้ายยากันเลยดีกว่านะครับ ก็เกมนี้นะครับจะเกี่ยวกับว่าเราจะได้ไปบริหารค่ายทหารนั่นเองนะครับ คอยจัดการทรัพยากรต่างๆ การหาผู้คนนะครับ เอามาฝึกให้เป็นทหารชั้นยอดอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ส่งไปทำภารกิจนะครับ อารมณ์เกมอาจจะคล้ายๆเกมมือถือเหมือนกันนะครับ แล้วก็ประมาณแบบเอ่อเกม Evil Genius เลยนะ ประมาณนั้นเลยนะครับกราฟงกราฟิกก็ดูคล้ายๆกันเลยนะครับ ผมว่าเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ ตอนนี้ยังเป็นตัว demo นะครับ ถ้าใครอยากลองเล่นก็สามารถไปโหลดได้เลยนะครับที่ Steam นะ ชื่อเกมก็ตามนี้เลยนะครับ One Military Camp ไป Start Demo อ่ามาแล้วนะครับ อันนี้ก็คือค่ายฝึกของเรานั่นเองนะครับ ภาพก็สวยใช้ได้เลยนะ เนี่ยแต่ว่าแนวเกมมันอาจจะเหมือนเกมมือถือนะครับ อาจจะดูคล้ายๆเกมมือถือนิดนึง แต่ภาพนี่สวยจริง โอเค มาถึงก็เจอจ่าฮอว์กินนะครับคนนี้ <laughs> มาต้อนรับเลยจ่าโหดจ่าโหด เราเป็นแบบทหารฝึกใหม่อะไรอย่างงี้ป่ะ ต้องคอยมาสร้างแคมป์ให้นะครับ เป็นคนจัดการ นี่แผนกต้อนรับ โอเค ตอนนี้แบบค่ายของเราก็แบบไม่มีอะไรเลยนะครับ มีแต่แบบเหมือนเป็นเศษซากอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องมาสร้างให้ใหม่นะครับ อ่าไหนดูซิ เอ่อ ตอนแรกเขาสอนการขยับมุมกล้องนะครับ ก็น่าจะพื้นฐานนะ ดับเบิลยู เอ เอส ดี ครับ หมุนกล้องก็น่าจะเป็นลูกกิ้งนะ หมุนกล้อง คิว อี ป่ะ โอเค ใช่ครับ คิว อี ซูมเข้าซูมออกก็ลูกกิ้งนะ เฮ้ย ภาพลื่นอยู่นะเนี่ย ต่อไปให้เลือกที่ค่ายทหารนะครับ อันนี้ป่ะ อ่า โรงนอนนั่นเองนะครับ เขาบอกว่าเราจะสามารถคัดเลือกผู้คนเข้ามานะครับ ให้มาพักผ่อนที่นี่ได้นะ แล้วก็ต้องดูพวกสุขภาพของเขาด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไง โรงทหารสามารถจุทหารได้ทั้งหมดเจ็ดนายนะครับ โอเค ตอนนี้เหมือนว่าเราต้องการไฟฟ้านะ อ่ะไหนดูสิ ไฟฟ้าเหรอ ก่อสร้างไฟฟ้า power generator ตัวนี้ครับ ให้ผมว่าภาพมันสวยดีนะ อ๋อ โรงทหารก็ทำงานได้แล้วนะครับ เพราะไฟฟ้ามาแล้ว ต่อไปน่าจะเป็นการคัดเลือกผู้คนเข้ามานะครับ รับเด็กใหม่ อ๋อ แคนทีน โรงอาหารครับอันนี้ ต้องต่อทางก่อน โอเคครับทหารก็จะมากินอาหารที่นี่นะเมื่อกี้จะบอกว่าอาหารมากินทหาร <laughs> อ่ะต่อทางครับต่อทาง นี่เลยละกัน เรียบร้อย โอเคทำดีมากนะตอนนี้แล้วก็ เอ่อหาทหารเข้ามาได้แล้ว ไหนดูซิอ่ะต่อไฟฟ้าด้วยครับ สายไฟอ๋อวงมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็วางแบบอย่างนี้เลยได้ไหม อ๋อต้องต่อครับต้องต่อ โอเค จริงๆต่อข้างหน้าดีกว่านะดูสวยกว่า <laughs> อันนี้แบบ มันโยงยาวไปหน่อย ทหารหน้าใหม่มาแล้วครับคนนี้ เขาชื่อแฮนเซล พออสกี้เหรอคนนี้ อ๋อคือเราต้องจ้างแบบ จ้างทหารทั้งหมดเลยเหรออย่างเช่นพวก เอ่อพ่อครัวอะไรอย่างเงี้ยต้องจ้างด้วยนะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับลองดูซิ เออเดี๋ยวต้องจ้างคนทำครัวด้วยนะครับ โหมีความสามารถบอกนะ foodie ชอบทำอาหาร อันนี้อ๋อมีความฉลาดด้วยนะครับเป็นพวก geek แล้วก็ เป็นพวกเกี่ยวกับการทำงานตอนกลางคืนดีป่ะ Stay up until late เออทำงานกลางคืนแบบกะกลางคืนได้ดีมากขึ้นนะครับ เป็นคนกลางคืนคนนี้อ่า แล้วก็ status ก็มีความแข็งแกร่งนะครับความฉลาด speed ความเร็ว แล้วก็ความแม่นยำนะ อันนี้ไงการจ้างงาน จ้างเป็นคนครัวมาเลยครับความ match หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาว่ะจ้างเลยแล้วกัน มาแล้วครับพ่อครัว โอเคต่อไปก็ให้หาคนอีกปะ ตอนนี้ต้องการขนมปังแล้วก็เนยนะครับอ๋อต้องมีสั่งซื้อของด้วยเหรอ เฮ้ยน่าสนใจนะ เขาบอกว่าให้สร้างเป็นที่เก็บอาหารนะครับเดี๋ยวสายไฟผมย้ายได้ไหม เอ่อย้ายสายไฟ อ๋อมันต่อได้แค่สายเดียวเหรอ เออ โรเตท มันลบไม่ได้ตอนนี้ยังลบไม่ได้นะครับ เหมือนเป็นตาม quest ก่อนนะนะ ให้สร้างที่เก็บอาหาร อ่านี้ที่เก็บอาหารโอ้ยเล็กนิดเดียวเอง เก็บไว้ตรงนี้แล้วกันโอเค อ่าเราก็ทำอาหารได้แล้วนะครับ ให้สร้าง maintain building ตัวนี้ maintain building วางไว้ตรงนี้ โอเค ต้องจ้างเป็น maintain worker ครับ มีคนมาเพิ่มไหมโอเค คนนี้มาครับ อ่า maintain ได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค ไปเลย จริงๆ เราก็สามารถดูตรงเปอร์เซ็นต์นี้ได้เลยนะครับ ว่าอยากจ้างเป็นคนไหนอะไรเงี้ยนะ อาชีพไหน เขาจะมีเป็น staff แล้วก็เป็นทหารนะครับ แยกกัน ทหารมีหน่วยแบบหน่วยปืนใหญ่ หน่วย infantry อะไรอย่างงี้ด้วยนะ เออว่ะ หน่วยก็มีเยอะเลย มีหน่วยรถถังด้วย <laughs> spy มีหน่วยดำน้ำ sniper ก็มีครับอู้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เออ เยอะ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  โอเค maintain มาก่อน นี่มาแล้วครับ เอ่อ ตอนนี้เหมือนว่าแคมป์ต้องทำความสะอาดนะครับ โอเค ให้สร้างเป็น เอ่อ ที่เก็บเชื้อเพลิง เก็บเชื้อเพลิงคืออันนี้ วางนี่แล้วกัน แล้วก็ให้จ้างคนมาทำงานอีกคนหนึ่งนะครับ เป็น เอ่อ maintain อ่ะนะ มีคนเพิ่มไหม โอเค คนเพิ่งมาครับ คนนี้เป็นผู้หญิง ก็ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค จ้างเลยแล้วกัน เราต้องการคนด่วนครับ <laughs> เรียบร้อย อ่า การทำงานทำได้แล้ว ต่อไปไปที่ Operation Map ครับ เนี่ยมันจะเหมือน Evil Genius เลยนะ ที่แบบไปตาม map ตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่งไปทำ quest ทำภารกิจ เออเขาบอกว่าจะมีเฮลิคอปเตอร์นะครับ มารับพวกเราไปนะ ไปทำ quest ครับ ออกไปหาน้ำมันหน่อยนี้ แล้วก็ใช้เงิน สี่เหรียญ อ๋อ นี่คือการซื้อ โอเค ซื้อเชื้อเพลิงครับ ซื้อมาเลยแล้วกัน ใช้ไป หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เรามีเป็นแสนใช่ไหมโอเค ออเดอร์ไปครับ มีมาส่งของ <laughs> เออ เรียบร้อยครับ เติมเต็ม ต่อไป ยังไงต่อ เหมือนว่าแคมป์ของเราก็จะไปได้ด้วยดีนะ ตอนนี้มีทั้ง supply แล้วก็มีผู้คนมาทำงานแล้ว ต่อไปก็ถึงเวลาทำงานของจริง สร้างเป็น Training Building ครับ ที่ฝึกคน เวียนใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เอ่อ ให้เคลียร์ โอเค เคลียร์ต้นมงต้นไม้ครับ ต้องเคลียร์ต้นไม้ด้วยนะ ผมขอลบเสาไฟก่อนได้ไหม โอเค แล้วไฟนี้ถึงปะอ่ะถึงอยู่ครับ สร้างเป็น Training Building อ๋อ Special ครับ Special อันนี้เหมือนเป็นศูนย์ควบคุมปะอ๋อ Command Operator ครับ โอเค เป็นศูนย์ควบคุม อ่า วางไว้ ตรงนี้แล้วกัน อ่า แล้วก็ต่อถนน ต้องการไฟฟ้าด้วย ไฟฟ้าก็มาตรง อ่า ตรงนี้ โอเค อันนี้เป็นการจ้างคนมาเพิ่มนะครับ จะมีแบบประสิทธิภาพมากขึ้นนะ เฮ้ย มาอีกสองคนมา เฮ้ย ผมสวยจังคนนี้ อันนี้เหมือนว่าจ่าฮอว์กินนะครับ จะมาสอนเกี่ยวกับการเลือกความสามารถพิเศษนะครับของผู้คนนะ เพราะว่าถ้าเราเลือกความสามารถให้เหมาะกับงานนั้นๆนะครับ เขาก็จะทำงานได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะ ตรงนี้ครับ ให้จ้างเป็น com operator ครับ ไหนดูซิ อันนี้ ห้าสิบหกจุดสาม โอ้ยนี่ เจ็ดสิบห้า เลยครับ ไปดิคนนี้ ไปเลย โอเค เรียบร้อย มีอะไรต่อไหม เอ่อ keep exploring the camp อ๋อ ให้สำรวจค่ายครับ จนกว่าจะตอนกลางคืนนะ มียาด้วยแฮะ ยาน้ำมันกระสุนด้วยนี่คืออะไรอะ่ะ ลบได้ไหม โอเค ลบได้ครับ เคลียร์ได้ แต่ต้นไม้น่าจะเก็บไว้ได้เนอะ ต้นไม้ก็ดูสวยดีนะครับ อุ้ย ค่ายก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย มีบ้านด้วย เออ ค่ายใหญ่เบิ่มเลย แล้วก็รอตอนกลางคืน อันนี้ต้องการ เอ่อ Command Operator นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นหน่วยปืนใหญ่คูณสองใช่ไหม แต่ว่าคนเรายังไม่มีนะครับ อ๋อ เลือกคนอย่างนี้ โอเค ส่งไปทำงาน อันนี้ร้านอาหาร ส่งอาหาร อันนี้เป็น อ๋อ ซื้อกระสุนครับ อันนี้ เราซื้อเลยได้ไหม ต้องการที่เก็บกระสุนก่อน ที่เก็บกระสุน ยังสร้างไม่ได้นะ Entertainment อ๋อ มีแบบแหล่งบันเทิงด้วยครับ เพราะว่าทหารต้องการพักผ่อนด้วยนะ ของตกแต่งมีเพียบเลย อันนี้ค่ายทหารใหม่ เออ แต่ผมยังไม่เห็นมีคนมาพักเลยเนาะ ถ้าดูนี้ครับ สี่ทับเจ็ด โอเค มีคนมาเพิ่มไหม เอ่อ คนนี้ทำงาน staff ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคนนี้ reject ไปดีกว่า เอาเขาบอกว่ายังเร็วเกินไปครับที่เราจะไล่เขาออกไปนะ โอเค เหมือนว่าต้องบังคับแฮะ แต่มันก็ไม่เห็นตอนกลางคืนสักทีอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ building list อ๋อ ดูได้ว่าเรามีสิ่งปลูกสร้างอะไรบ้างแล้วนะครับ ตรงนี้นะ No staff working เหรอ เนี่ยคนกำลังไป เร่งเวลาไปแล้วกัน โอเค กลางคืนแล้วครับ ตอนกลางคืนมาแล้ว ต้องมีแบบการลาดตระเวนหรือเปล่า เออ ทหารเฝ้ายามอะไรเงี้ย เอ่อ assign อ๋อ เลือกกะตอนกลางคืนครับ เลือกกะกลางคืน อ๋อ นี่ไง โอเค
Understood.
เรียบร้อย ถึงว่าให้จ้างสองคนนะ เมื่อกี้เขาบอกว่าการ maintain เราต้อง maintain ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ต่อไปเขาบอกว่าให้วางเหมือนเป็นโคมไฟนะครับ เป็นแบบเสาไฟนะ ถ้าหากมันมืดเกินไป กด shift คลิก ดูหลอดไฟดิ speaker อ๋อ นี่ไงเสาไฟ โอเค วางซะหน่อยแล้วกันนะ มันดูมืดเกินไปนะครับ เอาไฟฟ้าไม่ต่อ ไฟฟ้าไม่ถึง แหมสายไฟแบบ <laughs> โยงไปโยงมานิดนึง โอเค เนี่ยสามารถดูการสอนเล่นได้นะครับว่าให้เลือกยังไงนะ น้ำมันมันหายเรื่อยๆเลยอะน้ำมัน อ๋อ น้ำมันคือเอาไปปั่นไฟนั่นเอง มีการสั่งออโต้ไหม ไม่มีแฮะ ต้องคอยดูเอาเองนะครับตรงนี้ แล้วก็ interface ครับ เราลืมดูได้ เอ้ย ได้ตังค์ด้วยเหรอ อ๋อ หนึ่งวันก็จะได้ตังค์มานะครับ วันหนึ่งเราได้ ห้าพัน กว่า เฮ้ย คนเข้าห้องน้ำ อ๋อ อาบน้ำแบบนี้เลยนะ แบบ <laughs> ใส่ชุดไปเลย โอเค นี่ไง เข็นน้ำมันมาเติม เออ มันก็ทำละเอียดดีเหมือนกันนะ เร่งเวลาไปนิดนึง นี่คนนอน เออแอนิเมชันการเปลี่ยนเสื้อก็มีนี่หว่า ตอนอาบน้ำก็น่าจะแบบเปลี่ยนนิดนึงนะ อันนี้ที่เก็บของใช่ไหม Maintain Building เออ ภาพสวยอยู่นะ เอานั่งปุ๊บแล้วก็ลุกเลย อ๋อตอนเช้าพอดีเปลี่ยนกะการทำงาน มี อี เอ็กซ์ พี ขึ้นด้วยนะครับ Good morning โอเค ต่อไปให้สร้างเป็นหน่วยปืนใหญ่ครับ มาแล้วหน่วยปืนใหญ่ ก็วางตรงนี้ได้ไหม นี่เลยครับ หน่วยปืนใหญ่ เอ่อ สร้างที่เก็บกระสุน คลังอาวุธ คลังอาวุธ เราวางไว้ตรงนี้ อ่า แล้วก็สั่งกระสุนมาครับ สั่งมาเต็มเลย แล้วก็ให้จ้างเป็นหน่วยฝึกปืนใหญ่นะครับ คนนี้หน่วยฝึกปืนใหญ่ได้ไหม ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองอะ อืม มันก็ไม่มีคนมาเพิ่ม เอ้ย มีคนมาเพิ่มคนหนึ่งนี่ เป็นสองคน อีกคนอยู่ไหนอะ อ๋อ นี่ไงกำลังมา โอ้ย เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยครับ มาดิครับคนนี้ เบนยัง อย่างเท่ อ๋อ ให้จ้างเพิ่มว่ะ ก็คนนี้มาแล้วกัน โอเค สองคน ให้จ่าเดินไปแล้วว่ะ โอเค เป็นไปได้ด้วยดีนะตอนนี้ แล้วก็เราทำงานตอนนี้ก็ค่อนข้างเต็มประสิทธิภาพแล้วนะครับ อ่า แล้วก็จ้างคนปืนใหญ่เพิ่ม โอเค จ้างมาแล้ว ต่อไปให้สร้างเป็นศูนย์ฝึกความฉลาดก็คือเหมือนเป็นหน่วยข่าวกรองมาประมาณนั้น Intelligent อ่า Intelligent โอเค คืออันนี้ครับ หุ้ย ลงมาเริ่มเลย อ่า เราวางไว้ตรงไหนดี ต้องเคลียร์พวกต้นมงต้นไม้ก่อนว่ะ เคลียร์หิน อ่ะ Intelligent นี่วางนี่เลยแล้วกัน โอเค ทางเดิน ก็สามารถเอาทหารมาฝึกความฉลาดได้นะครับ ฝึก skill อะไรพวกนี้ได้หมดเลย ตอนนี้จ่าฮอว์กินนะครับ ก็บอกว่าเราพร้อมที่จะไปทำภารกิจแล้วนะ Assign daytime balance Assign daytime balance อ๋อคืออันนี้เหรอ
Yes, sir.
โอเค
Okay.
เหมือนเป็นการเปลี่ยนกะให้เขา balance ให้ดีมากขึ้นนะนะ กะ การทำงานก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
Yes, sir.
เออ มีทำงานตอนเช้าทั้งวัน กลางคืนทั้งวัน อันนี้น่าจะเป็นการเร่งการทำหรือเปล่า เหมือนแบบมีลูกศร เร่งขึ้นอะไรเงี้ย Daytime Training มีการฝึกภาคกลางวันกลางคืนด้วยนะ Assign Intelligent Training Assign Assign อย่างไงเอ้ยมีเสียงยิงปืนด้วยนี่หว่า เอาว่ะ ฝึกยิง ฝึกยิง อ๋อ นี่มาหาสัญญาณแฮะ
Yes, sir.
Assign ต้องอันนี้ปะต้องกดอันนี้ Skill Training Assign อ๋อ นี่ไง โอเค
Okay.
อ่า ฝึกงานได้แล้วครับ ฝึก skill อ๋อ หรือว่าการ balance ก็คือ แบบ
Yes, sir.
เขาอาจจะไปฝึกอะไรอย่างงี้ป่ะ ถ้าแบบ skill ไม่พอก็ไปฝึก อันนี้ไง มีแบบมี เอ่อ ตารางเวลามาให้ดูครับว่า ตรงนี้การทำงาน ตรงนี้การฝึก การพักผ่อน การนอน อะไรอย่างเงี้ยนะ เออ เจ๋งดี เจ๋งดี Keep training your recruit until they ready ก็รอให้ไปฝึกกันนะ นึกถึง Evil Genius เหมือนกันนะเนี่ย ภาพประมาณเนี้ย เอ้ย ปืนใหญ่ว่ะ <laughs> เหมือนไอ้นี่เลย ไอ้ที่ปั๊มส้วมอ่ะ เออ อ่ะ เร่งเวลาไปแล้วกัน ฝึกลากของ ฝึกยิงปืน แล้วโรงหนึ่งฝึกได้กี่คนน่ะ ก็ไม่เห็นมีบอกนะครับ อ่า ถึงเวลาที่จะไปทำภารกิจแรกกันแล้วนะครับ Complete your first mission น่าจะเมื่อกี้แหละ ตรงที่ เอ้ย เขาบอกให้รอแป๊บหนึ่งครับ อ๋อ เขาลืม เขาลืมให้เราสร้างไอ้นี่เว้ย ไอ้ฐานจอดฮอ เออ แม้เราก็ไม่สามารถส่งทหารออกไปได้นะครับ โอเค ลานจอดฮอ อ่า นี่ครับ วางไว้ข้างหน้าแล้วกัน ตรงนี้ อ่า ตอนนี้ก็สตาร์ทเครื่องยนต์แล้วก็ถึงเวลาบินกันแล้ว First Mission มาดูซิ อ่า เลือกทหารไปครับ สองคนนี่แหละไป
Okay.
Start มีฉากอะไรให้ดูไหม อ๋อก็เป็นหลอดงี้นะครับเออเหมือน Evil Genius เลยอะ ต้องรอนะ แล้วก็คือคนเข้าไปแล้วใช่ไหมโอเคมีทหารอีกสองคนครับ คนนี้หน่วยปืนใหญ่ได้ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ไปแล้วกันหน่วยปืนใหญ่ อีกคนหนึ่ง ไปหน่วยคอมแล้วกัน เอ้าอ๋อเตียงเต็มครับ เตียงเต็มเตียงเต็ม สร้างเพิ่ม ไฟฟ้าไม่ถึง หมายความนี้หน่วยคอม แล้วก็อาหารไม่เห็นจะมากินกันเลย เออ อ๋อข้างหลังมีการปลูกแปลงผักด้วยนะ นี่ก็หั่น มันฝรั่ง <laughs> หั่นจากอีกหม้อหนึ่งใส่อีกหม้อหนึ่งเออ อ่ะเร่งเวลาไปนิดนึงครับ รอ mission เสร็จ เชื้อเพลิงเติมหน่อยแล้วกัน อ๋อต้องแบบกะให้พอดีด้วยนะ มีการวิจัยด้วยแฮะ แต่ว่ายังกดอะไรไม่เห็นได้เลยนะครับสงสัยต้องรอ quest ก่อน อันนี้อ๋อสุขภาพของผู้คนครับต้องดูด้วยนะ ความสุข พลังงาน เสียงรบกวนอ๋อมีเสียงรบกวนด้วย เฮ้ยถ้างั้นเราควรสร้างแยกไหมลงนอนก็อาจจะแบบ อยู่ฝั่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเงียบๆหน่อยประมาณนั้น มีการป้องกันฐานด้วยแฮะ คนมาเพิ่ม คนนี้ยังไม่เอาแล้วกัน อีกคนหนึ่ง ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แฮะ มีอะไรสร้างเพิ่มไหม Specialist เอ้ยนี่เป็นหน่วยแบบหน่วยระเบิดว่ะ <laughs> จะทำให้เสียงดังนะ คือลงฝึกก็อยู่ฝั่งนี้ทั้งหมดเลยแล้วกัน โอเคหน่วยฝึก ดูดีว่าสองคนเมื่อกี้ได้ปะ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าหน่วยคอมดีกว่านะ มาสามคนแล้วแฮะ อ่ะลองมาก่อนแล้วกัน คนหนึ่ง เฮ้ย ไอ้ mission เสร็จแล้วเหรอ โอเค victory อ๋อฮอมันจอดใต้ดินเหรอวะเออ มีการสุ่มของด้วย อ๋อ
That was a fine victory.
อ๋อจะลุ้นมาว่าแบบอาจจะมีคนตายอย่างงี้ป่ะ เออ
Yes!
โอเค นี่คือชาวบ้านหนึ่งครับ <laughs> ชาวบ้านหนึ่ง ขอบคุณที่มาช่วยพวกเรานะ ก็ชาวบ้านก็มาขอบคุณนะครับ ที่เรามาช่วยเขา เออเกมมันก็ดูเพลินๆดีนะ ตอนนี้ก็ชนะแล้วนะครับ ทุกคนทำงานได้ดีมาก โอเค มีแรงเพิ่มด้วยแฮะ เออ นี่มี mission ใหม่มา ต้องการหน่วยระเบิดแล้วก็ infantry หนึ่งครับ หน่วยระเบิดสอง อ๋อ map ก็จะเปิดไปเรื่อยๆ อ๋อ อุ้ย map ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เอาว่ะ อันนี้มีเป็นอะไรอ่ะ อ๋อ ธนาคารครับ แล้วก็เป็นโรงพยาบาลตรงนี้ เฮ้ย ก็น่าสนุกดีนะเกมนี้เพลินๆนะครับ เล่นได้เรื่อยๆนะเกมนี้ เพลินๆดี อ่า ผมว่าก็เดี๋ยวตัว demo เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับนะ เกมมันสนุกนะ ผมว่าสนุกดี ภาพก็สวยด้วย ภาพเป็นการ์ตูนเหมือนแบบ Evil Genius เลยอะ เนี่ย แบบสวยอะ เออ เพลินๆกันไปครับ ก็ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย